จะเป็นยังไงเมื่อ superhero มาซื้อของที่เซเว่น
โอเวอร์แอค
สไปเดอร์แมน สกาเลตวิช โปรเฟสเซอร์
อืม อืม ยกไป ยกไปบ้าน ดีมาก แถวตอนเรียงหนึ่ง สวยงาม ดี ยกไป ยกไป เอ๊ะ เอ๊ะเอาแล้วกลับไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมารับก่อน
แอนท์แมน ไอรอนแมน
I am Iron Man.
batman
ฮัลโหลขอสั่งของกินหน่อยครับ เอา Smoky Bite 2ยำหมู1ยำลูกชิ้น2หมดป๊อกกี้ด้วยครับ แล้วก็พวกขนมถุงครับโอโค้กด้วยครับ พอดีคอแห้งส่งที่เดิมเลยครับ ครับสวัสดีครับ ผมรวย ผมไม่ต้องทำอะไร
ของมาส่งแล้วครับ
อ้าวพี่ครับพี่ช่วยเอาของขึ้นมาส่งให้ผมได้ไหมครับ ผมขี้เกียจลุกนะครับ ผมรวยครับขอบคุณครับ พี่ครับพี่ช่วยมาป้อนได้ไหมครับผมขี้เกียจกินเองครับอ่ะผมแบบไม่ต้องกินเองผมรวย ปากอยู่นี่น่าจะหมก คอแห้งพอแล้วน้ำ พี่ครับมีบริการซักแห้งไหมครับขอซักแห้งส่งด่วน
ฮอกอาย The Flash Doctor Strange Superman แมกนีโต ถนอม
ข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เอาครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถ่ายเสร็จแล้ว
ก็จะได้จ่าย แต่เราถ่ายตรงนี้เสร็จใช่ไหม ก็จะเป็นซีนสุดท้ายก็คือธานอสเป็นซีน
อ่า
peak เลย
ยังไงยังไง
ก็คือไม่ต้องคิดมุมอะไรสวยเลยครับตั้งกล้องแล้วก็สั่งให้อาร์ตเราจะ make dialogue ขึ้นมาให้อาร์ตไปพูดกับพนักงานเซเว่นแบบว่าเช่นแบบว่าอะไรข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงเราจะดูแล้วก็ตั้งเหมือนแบบเป็นกล้องแกล้งเพื่อนอะแค่นั้นแหละไม่ต้องถ่ายอะไรสวยเลยแล้วก็ cut จบกลับบ้านคือที่อาร์ตเรามาก็แค่นี้แหละ
ถนอม เข้าซีนได้แล้วถุงมือคือ อาร์ตจะเดินเข้าไปหยิบของชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปจ่ายเงินพนักงาน แล้วอาร์ตก็ชูมือขึ้นมาแล้วบอกว่าข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แล้วก็หยิบของ ทำไปเสร็จออกมาแต่ต้องถอดแว่นด้วย
เห็นไปแล้ว
เห็นปะเห็นเลยพี่ยังถอดแว่นเล่นเลย
อาร์ตมองไม่เห็นอาร์ตก็ไม่อายเว้ย
อ่ะ
มันเห็น ข้าคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
ไม่ติดนิ้วอ่ะ
เอ้ารู้ตัวดีเข้ากล้อง
เอาอีกเทคนึง อะไรได้ไหม
พี่บอกให้ดีด
ดีตอนอยู่ด้านหน้า
ดีดตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าของอาร์ตใช้แล้วผ่านแล้ว แล้วพนักงานเขาทำได้ไง
หัวเราะดิพี่
เนี่ยเตรียมมาให้อาร์ต เตรียมมาให้อาร์ตเลย
อันนี้น้องรู้อ่ะรู้ว่าโดนแกล้งแล้ว
รู้แล้วว่าโดนแกล้งแต่งหน้าตั้งแต่4 ทุ่มตอนนี้ 1:45 เลิกกอง สุดยอดครับอาร์ต พรุ่งนี้ขอให้มาตัวม่วงไงนะ ไม่ต้องล้าง อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะครับเรากำลังจะถ่ายคลิปกันอยู่ที่ผมมาอ่านเนี่ยเพราะว่าหน้ากากนี้เป็นหน้ากากวิเศษครับเวลาใครใส่เข้าไปเนี่ยเสียงจะกลายเป็น batman ทันทีครับผม
แล้วเสื้อวินมันต้อง
เห็นไหมครับนี่หน้ากากวิเศษ
คือถ้าก็ดีกว่าเป็น Grab เพราะว่าเสื้อวินเนี่ยมัน พอแล้ว ใช่เหรอ นี่คือขยายตัวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก็ย่ออยู่ ย่ออยู่ เราจำได้เราต้องเป็นระยะวิ่งเด็กมา แล้วตอนโยนของอ่ะ ของมันตั้งแต่ เราของมันจะออกไป
Record อยู่นะ
โอเคครับตอนนี้ก็ถ่ายพวกฮีโร่ที่อยู่ในสตูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหน้าเซเว่นกันตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกอาร์ต ถึงเวลาที่อาร์ตจะต้องเป็นชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะอาร์ตจะเล่นเป็นทานอม ไม่มีใครแก้ให้เลย
พี่ได้ผมแค่ใส่ถุงมือใช่ไหม
เอาไม่มาทานโซม่วงเลย โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราจะแต่งตัวนักแสดงนะครับจากที่นี่แล้วก็ไปที่นู่นเลย
เสียวคอ
แล้วใครเป็นใคร
ถ่ายแล้วไม่เห็นข้างหลังได้เลย
โอ้ย
ให้มันเจ๋งว่า
กูยังเห็นหน้าตัวเองเลย
เราจะสลับ
ใครวะ
ไอเอ็ม
ไอบอล
อาโจโอ้ย
อะไรของสไปเดอร์แมน
โอเค ตอนนี้เราอยู่เซเว่นหน้าปากซอย บอลเต้นเลย
ไม่เป็นไรก็
เฮ้ยมันจริง
ท่านี้ใช่ไหม หรือพอมาถึงจุด mark ไปเก็บ react ตรงนั้นหน่อย ของคือมันควรพอดีเราไปถ่าย ถ้ามันได้ก็
เขาของจริงไง
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมา
อันนี้เราถ่ายซีนยังโอมนะฮะเป็นยังโอม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยังโอ
I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex.